ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูเก๋สเตชัน podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือขายดี ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ ที่เขียนโดย T. Harv Eker ค่ะ แล้วเขาเป็นใคร ทำไมเราจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ T. Harv เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่าสักแต่เชื่อคำที่เขาพูด เพราะว่าเขาพูดจากประสบการณ์ของเขาเองเพียงอย่างเดียว ไม่มีแนวคิดหรือความเข้าใจอันใดเลยที่เป็นข้อจริงหรือว่าเท็จ ถูกหรือว่าผิด มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขา และเป็นผลลัพธ์ของผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายหมื่นคน เขาเชื่อว่าถ้าหากยึดมั่นในหลักการที่ได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มที่เขาเขียนนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่าเพียงแต่อ่าน จงศึกษามันราวกับว่าชีวิตจะขาดมันไม่ได้ จากนั้นให้นำหลักการไปใช้กับชีวิตของคุณเองค่ะ ทีฮาร์ฟเขายังบอกอีกนะคะว่า ถ้าสิ่งใดใช้ได้ผลให้ทำต่อไป ถ้าสิ่งใดใช้ไม่ได้ผลก็แค่โยนมันทิ้งไป หนังสือเล่มนี้จะมาช่วยเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป ระหว่างความปรารถนาให้สำเร็จ และการบรรลุความสำเร็จอย่างแท้จริง บางคนอาจศึกษาในเรื่องสารพัดวิธี สอนยังไงให้รวยอยากจะรวย แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะมันเป็นกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งถ้าจิตใต้สำนึกหรือว่าแผนผังทางการเงินหรือว่า Money Blueprint ไม่ถูกกำหนดไว้เพื่อความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไร เรียนรู้มากแค่ไหน หรือทำอะไร ย่อมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักค่ะ เดิมทีผู้เขียนเขาก็เป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตประสบพบเจอแต่ความยากลำบากเหมือนเราๆนี่แหละค่ะ จนกระทั่งได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของพ่อ ซึ่งเป็นคนร่ำรวยสุดขีด เพื่อนของพ่อได้บอกกับทีฮาร์ฟว่า คนรวยส่วนใหญ่มีวิธีคิดที่คล้ายกันมาก แล้วสรุปว่าทั้งหมดที่ต้องทำก็คือเลียนแบบวิธีคิดของคนรวย คนรวยส่วนใหญ่ เขาจะทุ่มเทจิตใจให้กับการศึกษาชีวิตคนรวยและวิธีคิด โดยเฉพาะเกี่ยวกับหลักจิตวิทยาด้านการเงินและก็ด้านความสำเร็จ ทีฮาร์ฟจึงเข้าใจในที่สุดและก็ตระหนักได้ว่าความคิดนี่แหละเป็นตัวที่คอยถ่วงความเจริญ และเพื่อปรับความคิดสมัยจนสามารถคิดวิธีเดียวกันกับที่คนรวยคิด ในที่สุดเขาก็ทำได้ค่ะ จุดนี้เองที่ทำให้เขากระจ่าง คนเราอาจจะมีเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมืออยู่แล้ว แต่ถ้ากล่องเครื่องมือหรือว่ากล่องความคิดเนี่ยมีรอยรั่ว มันก็เกิดปัญหาแล้วล่ะค่ะ หัวใจสำคัญคือการผสมผสานปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกเข้าด้วยกัน ทุกคนก็สามารถที่จะทะยานสู่ความสำเร็จได้เหมือนกัน ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เป็นตัวลิขิตความสำเร็จทางการเงินก็คือ วิธีคิดของเราเองค่ะ มีนิทานเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ชายที่เดินไปตามหน้าผา แต่พลาดเสียการทรงตัวแล้วก็ลื่นไถลตกลงไปในหุบเหว โชคดีที่เขายังคว้าชะง่อนหินที่ตรงหน้าผาเอาไว้ได้ เขาได้ยึดมันแน่นสุดชีวิตแล้วก็ห้อยอยู่แบบนั้นค่ะ จนในที่สุดก็ตะโกนบอกว่า มีใครอยู่ข้างบนไหม มีใครอยู่ข้างบนพอจะช่วยได้ไหม ช่วยด้วย แต่ก็เงียบเสียง เขาเฝ้าตะโกนเรียกต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็มีเสียงตอบกลับมาว่า ข้าคือพระเจ้า ข้าช่วยชีวิตเจ้าได้ จงปล่อยมือและเชื่อมั่นในตัวข้า ลองเดาดูค่ะว่าเขาจะทำยังไง เขาร้องตะโกนต่อไปว่า มีใครอยู่ข้างบนไหม มีใครพอจะช่วยได้ไหม บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้คือ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่า ก็ต้องเต็มใจยอมปล่อยมือ ปล่อยวางวิธีคิดและการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แล้วนำวิธีคิดใหม่เข้ามาสู่ชีวิต แล้วจะประจักษ์ถึงผลที่ตามมาในที่สุดค่ะ ทั้งหมดที่ครูเก๋กล่าวมาก็เป็นบทนำจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ เราจะเข้าสู่ในส่วนต่อไปของหนังสือใน EP ที่ 2 เป็นลำดับต่อไปค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการพัฒนาตนเอง ก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ เพราะว่าครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวัน และถ้ามีข้อคอมเมนต์ใดๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ